ไปดูเรื่องของการนวดกันบ้างนะคะ เขามีการนวดเหยียบฉ่าค่ะ ซึ่งก็เป็นการนวดแบบแผนไทยที่หาได้ยากนะคะ ช่วยเรื่องของการรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ ที่วัดโคกเปี้ยวเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เขามีการนวดเป็นการเหยียบแผนไทยที่เรียกว่าเหยียบฉ่าค่ะ เป็นการนวดโดยใช้เท้านะคะ จุ่มลงไปในน้ำมันว่านค่ะ เอาไปลนไฟนะคะ บนเตาร้อนๆจนไฟค่ะลุก แล้วก็นำไปนวดไปเหยียบตามจุดต่างๆของร่างกาย ตามอาการป่วยของแต่ละคนค่ะ ซึ่งก็เป็นวิธีการนวดที่มีความแปลกแล้วก็แตกต่างจากการนวดทั่วไปโดยผู้ที่ใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือหมอยุทธนะคะ หรือว่าอาจารย์ปฐมชนคงมุดอายุ สี่สิบแปด ปี เขาได้มีการเปิดนวดอยู่ที่ศาลากลางวัดโคกเปี้ยวค่ะ อยู่ที่จังหวัดสงขลา ช่วยเรื่องของการบำบัดผู้ที่มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาต กล้ามเนื้อทับเส้นประสาท ปวด เอ่อ ปวดเสียว ปวด เอ่อ ปวดชา หรือว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ก็จะรับนวดเพียงแค่วันละ
ครับ
สิบสอง คนเท่านั้น โดยคิดชั่วโมงละ สามร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีผู้ที่สนใจนะคะ ไปต่อคิวนวดกันทุกวันค่ะ
ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็คือเป็นภาพที่หมอยุทธวิหกไฟนะครับก็กำลังใช้เท้านะครับในการที่จุ่มน้ำมันแล้วก็เอาไปตั้งบนเตานะครับเพื่อที่จะให้เท้านะครับร้อนนะครับแล้วก็เอานำไปนวดนะครับสำหรับคนที่มีอาการต่างๆนะครับโดยทางด้านของหมอยุทธเนี่ยก็เล่าให้นักฟังนะครับว่าหมอนวดเหยียบฉ่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งเดียวของภาคใต้นะครับจากสายเกาะหงจังหวัดนครสวรรค์ครับที่ไปร่ำเรียนมาแล้วก็นวดเหยียบฉ่ามาแล้วในเจ็ดปีอุปกรณ์สำหรับการนวดก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่คุณวรวรรณบอกไปนะครับก็คือมีน้ำมันว่านที่ปรุงขึ้นเองเตาถ่านแล้วก็เหล็กผานไถนานะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วก็ถือว่าเป็นกุศโลบายแล้วก็แก้เคล็ดเพราะว่าเหล็กพลิกแผ่นดินนะครับจากร้ายกลายเป็นดีครับนวดแล้วจะช่วยกระตุ้นเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะครับเลือดลมต่างๆนะครับช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมแล้วก็รักษาอาการป่วยโดยทางด้านของหมอยุทธเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าจะมานวดนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะมาได้ทุกวันนะครับแต่ว่าหยุดนะครับเรื่องของวันพระนะครับหยุดให้บริการนะครับสนใจก็โทรไปได้ครับคุณผู้ชมที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ ครับโดยนวดเหยียบฉ่าก็จะอยู่ที่ศาลาวัดโคกเปี้ยวอำเภอ อำเภอ เมืองจังหวัดสงขลานะครับอยู่ที่ตำบลเกาะยอก็ไปกันได้นะครับ